Chippo193 ตอน คู่รักปัญญาอ่อน
เมื่อกี้เธอมองผู้ชายคนอื่นใช่ไหม
เอาอะไรมาพูดฉันไปมองใครตอนไหน
ก็เมื่อกี้ไงตอนเดินเข้าร้านมา เธอมองไป 2.3 วินาที มองทั้งหมด 3 ครั้งรวมเป็นทั้งหมด 7 วินาทีกว่า
นี่ถึงขั้นนับวินาทีเลยเหรอ มองก็มองเฉยๆไม่ได้มองด้วยความรู้สึกอะไร
ฉันเห็นนะ เธอมองแล้วเธอก็ยิ้ม
เธอจะบ้าเหรอ ก็คนอื่นเขาไม่ได้ทำอะไรผิด มองแล้วยิ้มมันผิดตรงไหนอะจะให้มองแล้วถุยน้ำลายใส่หรือไง
มันก็ควรจะทำอย่างนั้น
ฉันว่าเธอพูดไม่รู้เรื่องนะแฮนซัม
เฮ้ยบิวตี้ เธอจะทำแบบนี้กับเราไม่ได้นะ ในสายตาเธอต้องมองเราเสมอสิ
นั่นก็เกินไปแล้ว จะไม่ให้มองทางเลยหรือไง
มองนะมองได้ แต่มองเสร็จต้องรีบหันกลับมามองเราสิ
ทำงั้นตาก็เหล่พอดี
ตาเธอไม่เหล่หรอกบิวตี้ ตาเธอสวยเสมอแหละ
คู่รักปัญญาอ่อนทะเลาะกัน
ไม่ต้องมาชมว่าตาฉันสวยหรอก ฉันสวยเสมออยู่แล้ว
จะกินกาแฟอย่างสงบสงบซะหน่อย
ทำไมอ่ะแฮนซัมดีไม่พอในสายตาเธอเหรอบิวตี้
ฉันไม่เคยพูดอย่างนั้นเลยนะ เออ แต่ในเมื่อพูดมางี้ก็ดี
เฮ้ยต่อยกันเลย ขอโทษครับพูดลอยๆ
ไอ้นี่ใช่ไหมที่เธอแอบมองเมื่อกี้
แล้วไงก็แค่มอง
หน้ายับขนาดนี้มันน่ามองตรงไหน
กูนั่งกินกาแฟอยู่ดีๆ
สารรูปแบบนี้มันมีอะไรที่ดีกว่าฉันมั่ง
เออ กูไม่มีอะไรดีเท่ามึงหรอกไอ้หล่อ
อย่างน้อยเขาก็ไม่งี่เง่าเหมือนเธอนะแฮนซัม
เออ กูดีกว่ามึงและเรื่องหนึ่ง
บิวตี้ นี่เธอว่าฉันงี่เง่าเหรอ
ใช่ เธอมันงี่เง่าแฮนซัม
กูเห็นด้วย
ได้ได้ ถ้าเห็นคนนั้นดีกว่าเราก็ไปคบกับมันเลย
กาแฟกูยังกินไม่หมดเลย
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครดีกว่ากัน
เออ แล้วเธอจะต้องเสียใจ
พวกมึงเสียใจไหมไม่รู้แต่ตอนนี้กูเสียใจแล้ว
ไปเลย แล้วอย่าร้องไห้กลับมาหาฉันนะ
ไม่มีวันสละ
พวกมึงอย่าเข้ามาใกล้กู
ทำไมทำกับบิวตี้แบบนี้ล่ะ เกิดมาบิวตี้ยังไม่เคยโดนใครปฏิเสธเลยนะ
กูนี่แหละคนแรก
ทำไมล่ะคะ บิวตี้สวยไม่พอเหรอ
ก็สวยพออยู่
นี่ก็หน้าแบบเดิมๆเลยนะ ไม่ได้ทำศัลยกรรม
อ๋อครับ
นมนี่ก็ของจริง
นมกูก็ของจริงเหมือนกัน
เห็นไหมล่ะ นอกจากฉันก็ไม่มีใครเอาเธอหรอกบิวตี้ คนพวกนี้มันไม่รู้หรอกว่าอะไรคือสิ่งที่สวยงาม
สุดหล่อช่วยฉันหน่อยนะ
ช่วยอะไรหรอ
ช่วยแกล้งทำเป็นว่าคบกันหน่อย ฉันอยากประชดแฮนซัม
นี่กูจะต้องกลายเป็นเครื่องมือของไอ้คู่รักปัญญาอ่อนแล้วเนี่ย
นะคะ นะคะ พอช่วยบิวตี้เสร็จแล้วขออะไรบิวตี้จะให้
ขออะไรก็ได้หรอ
ใช่แล้วค่ะ ขออะไรก็ได้หมดเลย
โอเคได้ พอช่วยเสร็จแล้วขอให้พวกมึงไปไกลๆจากกูที แล้วก็ซื้อกาแฟแก้วใหม่ให้กูด้วย
ต้องการแค่นั้นเองเหรอ
มันไม่ใช่แค่นะ นี่เป็นเรื่องที่ต้องการที่สุดในชีวิตเลยตอนเนี้ย
อ่ะ งั้นให้ขออะไรเพิ่มก็ได้อีกอย่างหนึ่ง
ขอได้อีกเหรอ ขอกาแฟ2แก้ว
อะไรอ่ะ ขอมากกว่านี้ก็ได้นะ
ได้จริงอ่ะ ขอ3แก้ว
มันไม่มีอะไรในตัวฉันมั่งเลยเหรอ ที่จะทำให้เธอสนใจเนี่ย
ก็มีอยู่นะ
นั่นแหละ ขอมาเลย
ขอตังค์ซื้อกาแฟเป็น5แก้ว
ไอ้ผู้ชายคนนี้มันกำลังดูถูกเราอยู่หรือไงนะ มันไม่คิดแม้แต่จะแตะต้องตัวเราเลยสักนิด ถ้างั้นก็ให้ผู้ชายคนนี้ช่วยเราก่อน แล้วหลังจากนั้นเราค่อยทำให้เขาหลงเสน่ห์เรา
กูได้ยินนะ
โอเคตกลงตามนี้นะช่วยแลกกาแฟ
โอเคดิว
ที่รักบิวตี้สวยไหม
สวย
รูปร่างบิวตี้ล่ะ
สวย
งั้นเรามาคบกันนะ
สวย มาเร็วไปไหม
กาแฟ
เออได้เลยเรามาคบกันเถอะ
บิวตี้ดีใจจัง
เชอะ แน่ใจแล้วใช่ไหมที่จะทำแบบนี้
มันก็แน่อยู่แล้วสิผู้ชายคนนี้ดีกว่าแฮนซัมตั้งเยอะ
ดีกว่าเลยเหรอดีกว่าตรงไหนไหนมีอะไรมั่ง
บอกเขาไปเลยค่ะที่รักว่าเธอมีอะไรดีกว่ามั่ง
ขอคิดก่อนนะทำไมคำถามมันยากจังวะ
บ้านผมมีสระว่ายน้ำแล้วก็กว้างมากด้วย
ที่บ้านกูมีแมวมึงมีป่ะ
ไอ้ยะไม่มี
เป็นไงล่ะแพ้ไปแล้วเรื่องหนึ่ง
เฮ้ยยังไม่ยอมมีอะไรอีก
เออมีอะไรอีกนะ
เพื่อนผมทุกคนเป็นเศรษฐีร้อยล้าน
เพื่อนกูเป็นอมตะ
โอ้พระเจ้ามันเหนือกว่าเราอีกแล้วไม่ยอมเว้ยผมเป็นนายแบบมีผู้ติดตามเป็นแสน
เชื่อ
มีผู้ติดตามแค่แสนเองเหรอแต่กูเป็นครูเนี่ยคนเกลียดกูเป็นล้าน
โอ้โหมาเหนือฉันมันเหนือกว่าเราหลายเรื่องมากเลยไม่ได้ไม่ได้ต้องหาเรื่องที่จะทำให้เราชนะ
มีอะไรจะอวดอีกไหมว่ามาเลย
ผมเคยติดทีมชาตินักกีฬาฟุตบอล
แต่กูบินได้
ขี้โม้ละใครจะไปเชื่อ
เอ็งเพิ่งย้ายมาจากที่อื่นสินะถึงไม่รู้ว่าคนหมู่บ้านนี้บินได้หลายคน
มันจะเป็นไปได้ยังไง
เมื่อกี้ที่บอกว่าบินได้จริงเหรอคะ
จริงดิเดี๋ยวทำให้ดู
พาฉันไปด้วยนะ
ต้องพาไปอยู่แล้วไม่งั้นก็อดกาแฟฟรีดิไอ้หล่อดูให้ดีนะ
ดูอะไร
อุ๊ย
ซั่ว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 
ฮะบินได้จริงๆด้วยเอ้ยยอมไม่ได้ต้องตามไป
ซั่ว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 
กูตกใจหมดอะไรวะเนี่ยสุดยอดมากเลยอะไอโยง
อ้าวจอร์จ
มึง
เฮ้ยมึงอย่าเข้าใจผิดอย่าบอกครูดาวเรืองนะเว้ย
เออไม่บอกใช่ไหมฮัลโหลครูดาวเรืองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจอร์จมีอะไรเหรอ
ย่า
เอง
ไอ้เพื่อนเหลวพูดไม่ทันขาดคำ
ดาวเรืองเป็นใครเหรอ
แฟนผมเอง
มีแฟนแล้วเหรอเป็นไปได้ไงหน้าตาแบบนี้นะ
เออหน้าตาแบบนี้แหละว่าแต่เนี่ยช่วยเสร็จแล้วเนี่ยเอากาแฟมาเลย
อย่าเพิ่งใจเย็นงานยังไม่เสร็จเลย
อะไรเหลือต้องทำอะไรอีกนี่ช่วยขนาดนี้ได้แค่กาแฟนี่ก็ว่าไม่คุ้มแล้วนะ
บิวตี้ตี้ตี้
นั่นไงไอ้หล่อมาแล้ว
บิวตี้เธอจะทิ้งฉันไปจริงเหรอ
อ้าวก็เป็นคนท้าเอง
ฉันรู้นะว่าเธอกับไอ้นั่นน่ะแกล้งคบกัน
ไม่ได้แกล้งเราคบกันจริงๆ
ไม่เชื่อคบกันยังไงไม่เห็นเหมือนเลยไหนพิสูจน์ให้ดูดิ
ได้ให้พิสูจน์ใช่ไหมดูให้ดีๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยคิดจะทำอะไร
จุ๊บ ครูดาวเรือง
ครูดาวเรือง ไม่เป็นไรค่ะทำต่อเถอะ
ไอโย่งไอเลวครูโย่งเลวมาก
ครูโย่งไอ้นิสัยไม่ดี
โย่ง คนเลว
แต่มึงเป็นคนถามกูนะ
เป็นไงล่ะทีนี้เชื่อหรือยัง
เอ้ยเจ็บใจ ฉันยังไม่เชื่อแค่จุ๊บปากแค่เนี่ยใครก็แกล้งทำได้
มึงเชื่อเหอะกูขอร้อง
เฮ้อไม่เชื่อ
ได้ต้องพิสูจน์ให้ดู
อ่ะพวกมึงอยากทำอะไรกับร่างกายกูทำเลยกูไม่เหลืออะไรแล้วชีวิตนี้
โยงให้ท่าบิวตี้เหรอ
เออกูให้ท่าพวกมึง
โธ่บิวตี้เริ่มรู้สึกผิดละ
ผู้หญิงคนเมื่อกี้คือแฟนของไอ้นี่เหรอ
เออใช่แล้ว
ไหนว่าเธอคบกับคนนี้ไง
ทำเพื่อประชดเธอนั่นแหละแฮนซัม
งั้นแปลว่าเธอได้ทำให้ครอบครัวเขาแตกกันสินะ
น่าจะงั้นแหละรู้สึกผิดจัง
เรื่องนั้นช่างมาเถอะแปลว่าที่จริงแล้วเธอก็ยังรักฉันอยู่ใช่ไหม
ก็ใช่นะสิคนบ้า
งั้นคืนดีกันเถอะเมื่อกี้แฮนซัมขอโทษ
ก็ได้ยกโทษให้
แล้วกูล่ะ
ทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ
เข้าใจแล้วจ้ะบิวตี้
ไปกันเถอะ
นี่มันวันซวยอะไรของกูวะเนี่ย
ครูโย่ง
ฮะเสียงอะไรครูดาวเรือง คือว่าเรื่องเมื่อกี้มันผมบอกไปครูดาวเรืองก็คงจะไม่เชื่อจะบอกว่าโดนบังคับก็ไม่ใช่เพราะเราตั้งใจช่วยเองแต่ถ้าจะบอกว่าเพื่อแลกกับกาแฟนี่โอ้โหคงดูน่าเกลียดไปกันใหญ่เลยไม่ว่าจะแก้ตัวไงก็ฟังไม่ขึ้นน่ะเอ้ยไม่ต้องแก้ตรงแก้ตัวมาแล้วยอมรับผิดเลย ครูดาวเรืองครับเรื่องเมื่อกี้ผมขอโทษด้วยครับ
ไม่เป็นไรค่ะครูโย่ง
เฮ้ยจริงเหรอทำไมถึงไม่เป็นไร
ดาวเรืองรู้ว่าครูโย่งไม่ใช่คนแบบนั้น
ฮะอะไรที่ทำให้ครูดาวเรืองเชื่อแบบนั้น
ก็เมื่อกี้คู่รักสองคนนั้นเขาอธิบายให้ดาวเรืองฟังหมดแล้ว
ฮะจริงเหรอ
จริงค่ะ
อย่างน้อยไอ้คู่รักปัญญาอ่อนมันก็ยังมีความรับผิดชอบนะงั้นแปลว่าครูดาวเรืองไม่โกรธผมใช่ไหมครับ
ก็โกรธนิดนึง
ทำไงจะหายโกรธ
จากนี้ไม่ต้องเรียกว่าครูดาวเรืองแล้ว แต่ให้เรียกว่าดาวเรืองเฉยๆ
ไอ้ยะ งั้นดาวเรืองก็เรียกผมว่าโย่งเฉยๆนะไม่ต้องเรียกครูโย่งแล้ว
ได้ค่ะโย่ง
ครับดาวเรือง ใกล้วันปีใหม่แล้วมีแผนจะไปเที่ยวไหนกันเหรอ พาพี่ไปด้วยดิ